ตอนที่ 21 รู้ การรู้ นี่มันสวนทางกับสิ่งที่ผมเชื่อมาตลอดชีวิตเลยนะครับ ผมท้วงอีก ไม่แปลกที่เธอจะเชื่อแบบนั้น เพราะเธอเคยชินกับมัน เธอเห็นใครๆเขาก็ทำกัน หากเธอไม่ทำ เธออาจถูกมองว่าเป็นคนนอกรีต เป็นคนหัวแข็ง เป็นพวกหัวกบฏ ฉันมองเรื่องนี้เป็นเรื่องของธรรมเนียม ซึ่งที่มาของธรรมเนียมนี้ก็มาจากความต้องการให้เกิดระเบียบแบบแผนเพื่อจัดการ หรือควบคุมความเป็นอิสระของจิตมนุษย์ โอ้ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเครื่องแบบจะทำให้คนไม่เป็นอิสระ ผมตั้งข้อสังเกต นี่คือผลที่แม้แต่ผู้ที่ทำก็ไม่รู้ว่าตนเองได้ทำอะไรลงไป สิ่งที่เขาทำนอกจากจะทำให้คนอื่นด้อยพลังอำนาจในตนเอง โดยการให้คนมาเคารพกราบไหว้แล้ว ซึ่งส่งผลทั้งต่อผู้อื่นที่ทำให้เขาสูญเสียอำนาจและส่งผลต่อตัวเอง ที่เข้าใจว่าตนนั้นดีกว่าสูงกว่าจนนำไปสู่การแบ่งแยก ทำให้เกิดชนชั้นหรือที่สมัยหนึ่งเธอเรียกสิ่งนี้ว่าวรรณะ การแบ่งแยกทำให้เกิดความกลัว ความยำเกรง และความกลัวนี้เองที่เป็นสาเหตุสำคัญของความไม่รู้ หรือไม่รู้ในพลังอำนาจและศักยภาพของตนเอง ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าเราต่างมีบุพการีทางจิตวิญญาณเดียวกัน และสิ่งสำคัญที่สุดคือขณะที่เขากำลังทำให้ผู้อื่นศรัทธา และเคารพกราบไหว้ตัวเขาอยู่นั้น มันจะทำให้ศักยภาพของเขาเองด้อยลงไปด้วย เขาจะขาดโอกาสในการเข้าถึงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ เพราะเขาได้สร้างความแบ่งแยกจากคนอื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อคนมาเคารพกราบไหว้ตัวเขา เขาจะเกิดความมีตัวตนขึ้น ซึ่งมันเป็นอำนาจปลอมที่เกิดจากธรรมเนียม เกิดจากบทบัญญัติที่มีการตั้งขึ้น เพื่อไม่ให้สูญเสียอำนาจ ทำให้เขาขาดอำนาจที่แท้จริง ซึ่งนั่นเขาไม่มีปัจจัยสำคัญในการสื่อสารกับองค์ความรู้สากลที่บริสุทธิ์ เพราะเขามีความคับแคบทางจิตหรือมีตัวตนไปแล้ว แม้ว่าเขาอาจจะได้ชื่อว่ามีความรู้ที่สามารถแก้ปัญหาให้ใครต่อใครได้ แต่มันจะไม่ใช่ปัญญาบริสุทธิ์ที่มาจากจิตวิญญาณสูงสุด มันเป็นแค่ปัญญาแบบจำกัด ดังที่ฉันได้อธิบายขอบเขตของความรู้ไปแล้วในช่วงต้น ซึ่งตัวเขาเองคือผู้ได้รับผลนั้นโดยตรง เขาเสริม ท่านครับ ผมยังไม่ค่อยอยากจะเชื่อสิ่งที่ท่านพูดสักเท่าไหร่ มันจะเป็นไปได้อย่างไรว่า ธรรมะจากผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นนักบวชเป็นผู้ทรงศีล หรือเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ มันคือปัญญาแบบจำกัด เพราะธรรมะส่วนใหญ่นั้นมาจากศาสดาไม่ใช่หรือครับ ผมถาม สิ่งที่เขาพูดไม่ได้ผิด องค์ความรู้ที่เอามาสั่งสอนก็ไม่ผิด แต่มันผิดตรงกระบวนการส่งมอบองค์ความรู้ เขาพูด เอาอีกแล้ว ท่านพูดให้สับสนอีกแล้วครับ ฉันจะยกตัวอย่างเรื่องนี้กับเรื่องการเรียนของผู้เธอก็แล้วกัน หากครูคณิตศาสตร์สอนนักเรียนด้วยการบอกคำตอบที่ถูกต้องแก่นักเรียนเพียงอย่างเดียว เช่น นักเรียนถามว่า 12 คูณ 12 เป็นเท่าไหร่ ครูก็ตอบนักเรียนไปว่า 144 ถึงแม้ว่าคำตอบที่ให้ไปนั้นจะเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เป็นคำตอบที่เป็นความจริงที่สุด แต่มันผิดตรงที่ครูไม่ได้สอนกระบวนการที่ทำให้นักเรียนสามารถรู้คำตอบนั้นได้ด้วยตัวเอง ซึ่งกระบวนการเรียนแบบนี้จะทำให้นักเรียนผู้นั้นไร้ศักยภาพในตนเอง และยิ่งไปกว่านั้น การทำให้นักเรียนมองว่าครูเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีปัญญา เป็นที่พึ่งให้กับนักเรียนได้ มันจะยิ่งทำให้นักเรียนไร้อำนาจในตนเองมากขึ้นไปอีก ดังนั้นเมื่อนักเรียนสงสัยในความรู้อื่นๆอีก เช่น สงสัยว่า 12 คูณ 13 หรือ 12 คูณ 14 เป็นเท่าไหร่ เขาก็ต้องกลับมาถามครูคนนี้อีก ที่แย่ไปกว่านั้นคือ เมื่อเริ่มมีการจดบันทึกความรู้ เพื่อให้นักเรียนเอาไว้ท่องจำโดยเริ่มตั้งแต่ 2 คูณ 2 คูณ 2 คูณ 2 2 คูณ 4 ไปเรื่อยๆ เพราะกลัวว่าความรู้จะสูญหาย หรือไม่สามารถสืบทอดให้กันในอนาคต มันจะยิ่งเป็นการตอกย้ำไม่ให้นักเรียนเป็นอิสระเลย มนุษย์โลกของเธอกำลังทำความรู้แบบนี้ คนที่มองเห็นข้อบกพร่องในกระบวนการเรียนแบบนี้ จึงมักจะพูดว่า ความรู้ทั้งหลายในจักรวาลยังมีอีกมากมาย ราวกับใบไม้ในป่า เหมือนกับที่ยังมีผลคูณจากตัวเลขที่เป็นอนันต์ เราไม่จำเป็นต้องรู้หรือจำมันทั้งหมด เพียงแค่รู้หลักการว่าจะเอาความรู้ที่เป็นความจริงนั้นมาได้อย่างไร ก็พอ เหมือนกับที่เรารู้หลักการคูณว่าไม่ว่าจะเอาตัวเลขอะไรมาคูณ เราก็สามารถรู้ผลการคูณนั้นได้แบบไม่รู้จบเช่นกัน เขาอธิบาย ท่านกำลังหมายความว่าการท่องจำไม่สามารถทำให้ค้นพบสัจธรรมได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ ผมถาม แล้วเธอคิดว่าเป็นอย่างนั้นไหมล่ะ หากมีคนถามเธอว่า2 คูณ 4เป็นเท่าไหร่ ถ้าเธอตอบออกมาทันทีว่า 8 เธอคิดว่าคำตอบนั้นเกิดจากกระบวนการการคำนวณหรือการจำ ถ้าเกิดจากความจำแสดงว่าเธอไม่ได้คิดคำนวณ ถ้ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดคำนวณ แสดงว่าปัญญาของเธอไม่ได้ทำงานเลย ซึ่งหากเธอไม่ได้ใช้มันบ่อยๆจนเคยชิน เธอจะไม่เชื่อว่าตนเองสามารถสร้างความรู้ได้ ผลก็คืออะไรที่นอกเหนือจากที่เธอเคยรู้ เธอจะไม่เชื่อว่าเธอสามารถรู้ได้เอง เธอจะเที่ยวแสวงหาความรู้จากผู้รู้ จากตำราหรือคัมภีร์ เธอลองสังเกตตนเองดูก็แล้วกันว่าความรู้ที่ได้จากตำรากับความรู้ที่ได้จากการที่เธอรู้ได้เอง หรือพูดอีกอย่างคือความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์ตรงของเธอเอง อันไหนทำให้แน่ใจมั่นใจได้มากกว่ากัน ความรู้จากตำราอาจจะทำให้เธอแค่ได้รู้ แต่ความรู้จากประสบการณ์จะเป็นความรู้ที่ทำให้เธอกระจ่างแจ้งไม่มีวันลืม ก็จริงครับ ผมตอบรับ เอาล่ะ เรานอกเรื่องกันมาพอสมควรแล้ว ไปกันต่อได้หรือยัง เขาท้วง เออ จริงสิ ไปครับ ผมรีบตอบรับทันที การเดินทางนับจากนี้ฉันจะเร่งความเร็วให้มากกว่าปกตินะ เพราะถ้าขืนเดินทางตามเวลาปกติคงต้องใช้เวลาหลายวันกว่าจะถึงชั้นที่สอง เพราะชั้นของหินหนืดนี้หนาราว 2,000 กิโลเมตร เขาเสนอ โห 2,000 กิโลเมตรเลยเหรอครับ ผมพูด ทันทีที่ผมพูดจบ ร่างของเราทั้งคู่ก็แหวกเข้าไปในกระแสธารลาวาสีแดงฉาน ที่กำลังไหลจากซ้ายไปขวาอย่างเชี่ยวกราด ไม่นานเราก็มาหยุดยังจุดจุดหนึ่ง ที่ด้านหน้าเป็นสีเขียวมรกตที่มีสีออกเหลือบๆคล้ายสีรุ้ง ส่วนด้านหลังก็คือธารลาวาสีแดง ที่นี่คือที่ไหนครับ ผมถาม เรากำลังอยู่ตรงรอยต่อระหว่างวัตถุธาตุออกซิเจนบริสุทธิ์กับธารลาวา ซึ่งจุดนี้จะมีความลึกจากพื้นผิวโลกประมาณ 2,000 กิโลเมตรเศษ นับจากจุดนี้เราจะต้องเดินทางต่ออีกราว 4,000 กิโลเมตร จึงจะมีส่วนที่เป็นแกนกลางของโลก เขาอธิบาย แล้วทำไมไม่มีการระเบิดเหมือนกับที่ท่านเคยบอกไว้เลยล่ะครับ ผมถามเพราะเห็นว่ามันนิ่งสงบ มีสองเหตุผลที่ทำให้เธอเห็นเป็นเช่นนี้คือ 1. ตรงด้านนี้เป็นเวลากลางคืนทุกสรรพชีวิตกำลังหลับ จึงไม่เกิดปฏิกิริยาอะไรระหว่างพลังงานด้านบวกกับก้อนธาตุออกซิเจนจนมีการระเบิด และ 2. ไม่มีพลังงานด้านบวกถูกส่งลงมาจากพื้นผิวโลกเลย ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลากลางวัน เหตุเพราะผู้คนมีแต่ความเกลียดชัง รังเกียจเดียดฉันท์ แข่งแย่งชิงดี เอารัดเอาเปรียบกันอย่างรุนแรง ผู้คนมีแต่อารมณ์ขยะ มีอคติ หงุดหงิด เศร้าหมอง ระแวง กังวล ซึ่งฉันดูแล้วน่าจะเป็นกรณีที่สองมากกว่า เพราะฝั่งนี้กำลังเป็นเวลากลางวัน เขาอธิบาย บรรยากาศสงบราบเรียบอย่างนี้ ผมว่ามันดูดีออกนะครับ ผมแสดงความเห็นจากความรู้สึกที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า